นะครับ นอกจากนั้น ของเราก็ยังมี ยาระบายอัพเวล สบู่หน้าใสคุณสำริด ท่านจะสั่งซื้อหน้ากากผ้า อัพเวล ก็ติดต่อสอบถาม 093451 ซื้อผลิตภัณฑ์คุณสำริด ให้ติดต่อ เบอร์นี้ครับ ตัวเลขของท่านมีความหมาย บ่แม่นเลยครับพี่น้อง มาบอกว่าอำนาจเงินนี่หูบ่หนุ่มเอกเป็นจังไดอำนาจเงิน เงินนี่ตกใส่เหล็ก เหล็กเงินตกใส่เหล็ก
ครับ
มันก็มาซื้อพ่อก็ไอ้นั่งฟังข่าวอันนี้อยู่จังซี่ล่ะ
เหล็ก เงินตกใส่หิน
บัดนี้ว่าหนูมีไหมมีแบงค์พันว่าซั่นว่า
เป็นผู้หญิงแม่นบ่ครับ
ผู้หญิงอะพ่อค้าเห็นเงินมันก็ต้องจะขายแล้วแม่นบ่มันก็ธรรมดา
ครับ
เฮาบ่ได้ว่าเฮาบ่ได้ยังถือไว้อยู่
อืม
บ่ให้เฮาไปตรวจสอบ
อืม
บ่ให้เฮาไปตรวจสอบเด้
พับครึ่ง
เบิ่งว่าอ้าวคุดมันหายไปมันเป็นเงินพันได้อยู่ติตัวเลขตัวทั้งข้างนี่มัน
ว่าซั่นดอก
คุดตัวนี้มันขาดไปครึ่งหนึ่ง พอมันชัดเจนว่าซั่นน่ะ
เกตจั่งซี้
แล้วก็ จั่งใดล่ะขาดความสังเกตเทิง มันผู้เฒ่าเนาะตา
บ่แม่นว่าบ่นั่นได้ลอกตาเด้
ลองดูขายอยู่ส่ำนี่
ขายอยู่
จั่งใดล่ะ
มาเจอ
โควิดอีหยังจั่งซี้ล่ะมันก็
โควิดนี่ล่ะ
ชะงักอยู่คนไปก็
แต่ละเขาซื้อแตงโมลูกหนึงกับปลาทูแต่ละ90 บาทเอาขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ได้ขึ้นมา10 เท่า100 เท่าดอกผู้ชาย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่า เรานี่ล่ะ
โควิดก็ค่อยแห้งแล้วยังมาต้มมาตัวกันอยู่ ลำบาก ประตูแม่ก็เฮ็ดอยู่ทางในพ่อก็อยู่ผู้เดียวพร้อม อันนี้ล่ะใบที่ไปโรงพักมา เขาก็เอารถแล้ว ตัดนิ้วใด ลักนี่ตัดนิ้วใดนี่ให้มันมีข้อกฎเกณฑ์ออกมาจั่งซั่นแม่นเป้า เขามาซื้อ ยังตำรวจอันที่ไปแต่งงาน เขาก็เลยมาซื้อช่วงมื้อวานนี่ รู้สึกว่าตอนเที่ยงคนแทบจะบ่ผ่านเนี่ยเลย ได้แล้วแกก็ขี่รถขึ้นไปทางนี้ล่ะ แต่คือ
เฒ่ามีเงินทอนบ่เขาเอาแบงค์พันมาซื้อ ความที่ว่าแม่กำลังเฮ็ดเวียกอยู่คือกำลังเฮ็ดปลาทูนี่ล่ะ
กำลังเฮ็ดปลาทูนี่แหละครับ
ก็เลยว่าอยู่หันอยู่หันไปเอา เราก็เลยไปเอามาทอนเขาโดยที่ว่า
เงินแบงค์พันนี้ยังบ่ให้
คนผู้ขายก็อยากขายเว้าอย่างง่ายๆซะเนาะอยากขาย แบงค์พันก็ยัง ประมาณว่ายื่นหมูยื่นแมวน่ะมันยื่นเงินพันมาพ่อก็ยื่นเงินทอนให้ มันบ่ให้แบงค์พันเฮามาตรวจสอบว่าเอ๊ะมันแม่นบ่แม่น แนวผู้เฒ่าเนาะก็ใส่ใจซื่อว่าบ่มี
ถือใจซื่อว่าบ่นั่นกับไผ
สิบ่มีแนวจั่งซี้มา อันนั้นกับเฮา
พ่อก็
พอเขาผ่านไปแล้วแล้วว่า มาเบิ่งแบงค์พันแบงค์นี้เนี่ยมันคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นว่า
มันคือเป็นจังซี่นั่นน่ะ
พอแม่มาเบิ่ง แม่มาเบิ่งห้วยมันบ่แม่นเด้เนี่ย
ขุ ดมันหายครับ
ขุดมุมเนี่ยมันมีอยู่ครึ่งเดียว
ขุดมุมมันหาย
มันบ่แม่นเด้เนี่ย บัดนี้ เส้นนี้มันก็บ่แม่นเส้นเงินสะท้อน เอามันบ่แม่นเด้พ่อว่าซั่นว่า ก็เลยว่า ธนาคารก็ปิดเนาะเฮาสิไปตรวจสอบว่าเป็นปลอมเป็นนั่นก็เลยบอกแล้วว่าไปเซเว่น
ธนาคารก็ปิดถ้าไปตรวจใส่ เป็นจริงหรือปลอม
ไปเซเว่นซะไปเด็กก็เราก็เลย
ผมไปเซเว่น
ไปเซเว่น
นาราชมงคล
เซเว่นเลยว่ามาตรวจสอบให้ว่ามันเป็นแบงก์ปลอมพ่อ
ตรวจสอบให้พ่อเนี่ยพ่อบ่ฮู้ว่าเงินจริงหรือเงินปลอม ไอ้คนพนักงานอยู่หั่นเขาเลยเบิ่งให้
เขา
พ่อก็เอาใบจริงกับใบปลอมไปนำกันเด้บัดนี้
ก็เลย
เขาเลยขีดเบิ่งอันตัวที่ไอ้คนนั้นมาซื้อนั่นปลอมพ่อเขาว่าปลอม
พ่อก็ไปโรงพัก
พ่อก็เบิ่งเอามันก็คือเขาว่าอีหลีปลอม
แม่ก็เลยว่า พอดีไปโรงพักเนาะพ่อก็ว่าของจริงใบจริงที่มันเอามาซื้อน่ะคนเงินปลอมใบจริงนะ <laughs> ก็เลยว่า ตำรวจเพิ่นเลยเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพิ่นเลยเอาไว้เป็นหลักฐานอยู่พุ่น
เพิ่นก็เลยถ่ายเป็นเอกสารมาให้
เลยขอเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าถ่ายเอา
อันนี้เอกสาร ตำรวจถ่ายให้จากใบจริงของเขา ก็เลย แม่ก็เลยไปเคลือบไว้ ให้คนที่มาซื้อของเฮานี่เบิ่งกระจายให้มันรู้จักว่า มันเป็นของปลอมมาระบาดอยู่แถวเฮาแล้วจั่งซี้ล่ะ
ครั้งแรกใจนึงก็ว่าอยากไปแจ้งแล้วก็เลยคิดว่ามันอาจสิเป็น ผลพลอยพ่วงไปทั่วจังหวัด ก็เลยต้องไปแจ้งเอาหลักฐานตัวนี้ขึ้นมา